เบื่อ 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 เอาก็เบื่อ เว้ย เสียตังค์ก็ไอ้ JCB มันเนี่ย โอ้ เฮ้ย อะไรมันเนี่ย โดดฟรีวะ เยอะเยอะเยอะ จะบอกว่ามึงเกมอะไร เกมเหี้ยอะไรนะ กับพันหนึ่งลองเล่นเนี่ยเออ
<laughs> Wait till you see the. <laughs>
ใช่เนี่ยเอาไปเผาทิ้งเลยนะ ไม่แค่ทิ้งขยะนะ ถ้าใช่เนี่ยเอาไปเผาทิ้งเลยนะเนี่ย
A few moments later.